สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นสินค้าใหม่อีกแล้วนะครับ ทางร้านค้า Energy ส่งมาให้ทดสอบแล้วก็รีวิวท่านผู้ชมนะครับ เป็นสินค้าไทยที่เพิ่งออกวางจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จ Type C to Lightning นะครับ จ่ายไฟได้ 60 วัตต์ แล้วก็สามารถที่จะ Sync Data ได้ความยาว 1.2 เมตรนะครับ ทางร้านค้าเขาส่งมาให้รีวิวเผื่อจะถูกใจนะครับ สายคู่นี้มี 2 สีนะครับ เป็นสีดำแล้วก็สีแดงนะครับ เป็นสายถักความยาว 1.2 เมตร ซึ่งให้ความรู้สึกก็นิ่มนวลดีไม่แข็งมากนะครับ สายสามารถม้วนได้ปกติแล้วผมชอบม้วนกลมๆนะครับ ผมไม่ชอบพับ นี่นะครับ ก็เป็นสายถักทั่วไป แต่ก็นิ่มกว่าทั่วๆไปที่เคยใช้มานะครับ ส่วนบริเวณหัวก็จะมีปั๊มว่า Energy Premium แล้วก็มีเดือนที่ผลิตนะครับ ตัวนี้เป็นตัว C นะครับ ประมาณนี้ ส่วนสีแดงนะครับก็โอเคค่อนข้างสวย ตรงนี้เขียนว่า Energy Premium แล้วก็มี 08/2022 นะครับ เพิ่งผลิตเลย ค่อนข้างสวยนะครับ มีที่รัดสายมาให้ รัดแบบนี้ก็ได้นะครับ เห็นราคาขายหน้าร้านก็ราคาไม่แพงนะครับ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความชอบแหละ ถ้าเกิดว่าคุณชอบสายถักแล้วก็ออกนิ่มๆแบบนี้ใช้งานได้ดีก็โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ผมจะลองสายสีแดงก่อนนะครับ อันดับแรกจะลองกับ iPad ก่อนนะ จะดูว่าชาร์จเร็วแค่ไหน สามารถชาร์จ iPad ได้ที่ 5 โวลต์ 2.32 แอมป์นะครับ ก็ค่อนข้างแรงนะ จ่ายไฟได้เต็มๆ แต่ก็สายก็สามารถที่จะรับได้มากกว่านี้ เห็นเขาบอกว่า 60 วัตต์นะครับ ลองมาชาร์จ iPhone 13 Pro Max นะครับ 5 โวลต์ 0.27 9 โวลต์ ดูเหมือนจะไม่รองรับ iPhone 13 Pro Max นะครับ ไม่แน่ใจว่าต้องกลับด้านหรือเปล่า กลับด้านลองดูครับ ดูเหมือนความเร็วไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาลองอะแดปเตอร์อีกตัวหนึ่งบ้างนะครับ เท่ากับเมื่อสักครู่เลยนะครับ 5 โวลต์ 2.39 แอมป์นะครับ ลองชาร์จ iPhone 13 Pro Max ไม่วิ่งนะครับ กระแสไม่วิ่งเลยรู้สึกว่าน่าจะไม่รองรับกับ iPhone 13 Pro Max มาลองเส้นสีดำบ้างนะครับ ลองกับ iPad 2.4 แอมป์นะครับ อยู่ที่ 5 โวลต์ค่อนข้างเร็วเช่นเดิมนะ iPhone 13 Pro Max ครับ ก็วิ่งอยู่น้อยมากเลยประมาณ 0.2 แอมป์เท่านั้นเองนะครับ เนื่องจากว่าไม่สามารถวัดค่าแบบปกติได้นะครับ ผมก็เลยใช้วิธีการวัดผ่านอุปกรณ์ตัวนี้ซึ่งเป็น Tuya Smart Plug นะครับ ตัวนี้สามารถวัดกำลังวัตต์ที่อะแดปเตอร์ดึงไปใช้แล้วก็จ่ายให้การชาร์จได้นะครับ ผมเอาสายเส้นสีดำมาชาร์จกับตัว iPhone 13 Pro Max นะครับ ก็อย่างที่เห็นเขาสามารถที่จะชาร์จด้วยกำลังไฟ 17.2 วัตต์ได้นะครับ 17.2 วัตต์ถือว่าค่อนข้างแรงนะครับ เมื่อสักครู่ที่เราเห็นประมาณ 9 โวลต์ 9 2 18 ก็น่าจะ 9 โวลต์ 2 แอมป์โดยประมาณนะครับเนี่ยครับ ประมาณ 17 นะ 17 วัตต์เฉียด9นะครับ ก็ถือว่าโอเคแรงดีนะครับ สายชุดนี้น่าจะเป็นสายที่เพิ่งผลิตใหม่ อาจจะไม่รองรับกับเครื่องที่ผมใช้วัดเครื่องนี้นะครับ ก็ยืนยันว่าสามารถชาร์จได้เร็วครับเนี่ยอย่างตัวนี้นะครับ ตอนนี้ก็ iPhone ขึ้นมาแล้ว เมื่อสักครู่อยู่ที่ 68 นะครับ ตอนนี้ขึ้นมา 71 ชาร์จเร็วดีนะครับ ตอนแรกนึกว่าไม่รองรับ ตอนนี้โอเคนะครับ เขากำลังขึ้นมาอีก ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ที่ 17 วัตต์นะครับ โดยประมาณนะ ก็ยืนยันครับ เอามาแนะนำสำหรับสายยี่ห้อ Energy นะครับ เป็นสายรุ่นใหม่ที่เพิ่งผลิตมา 8 นี่เองนะครับ ก็ลองเข้าไปดูหน้าร้านที่ผมใส่ลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ลองพิจารณาดูเผื่อว่าจะมีสินค้าชนิดอื่นถูกใจ ปล่อยไว้สักพักครับ ก็ขึ้นมา 72%นะครับ ชาร์จเร็ว 18 วัตต์โดยประมาณนะครับ 17 17 กว่าๆนะครับ ก็โอเค ถือว่าผ่านครับสำหรับสายชาร์จ Type C to Lightning ชุดนี้ 2 สีนะครับ สามารถกดตามลิงก์ใต้คลิปเข้าไปดูหน้าร้านได้เลย ตอนนี้เหมือนจะมีลดราคาราคาไม่แพงครับ อยู่ที่100กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ ลองเลือกซื้อหากันได้ มีสินค้าหลายแบบนะครับ เป็นยี่ห้อไทยถ้าท่านใดอยากให้ทดสอบตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวจะรีบมาตอบให้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ